สวัสดีครับสำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับเครื่องบินของกองทัพอากาศกับกองทัพเรือนี่จะแยกจากกันแต่ก็มีบางลำที่ใช้รุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะว่าภารกิจต่างกันและเครื่องบินของกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกานั้นมีชื่อเสียงมากมายนะครับอย่างเช่น F สิบสี่ tomcat F A สิบแปด Hornet F A สิบแปด Super Hornet เป็นต้นนะครับจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ทั้ง f-4 f-5 เยอะแยะมากมายทีเดียวและ f/a-18 Super Hornet นี่แหละครับก็คือสุดยอดเครื่องบินของกองทัพเรือโดยกองทัพเรือและก็เพื่อกองทัพเรือ Super Hornet ก็พัฒนาต่อมาจาก f/a-18 Hornet โดย Super Hornet ก็บินครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ แล้วก็เข้าประจำการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่ง Super Hornet ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความสามารถลำนึงสำหรับเครื่องบินในยุคที่สี่นะครับ ใช้กันอยู่สองประเทศก็คือสหรัฐอเมริกา และก็ออสเตรเลีย และเมื่อไม่นานมานี้ครับ เยอรมันครับก็มีคำสั่งซื้ออีก สี่สิบห้า ลำ อันนี้คือ Super Hornet นะครับ ส่วนของมาเลเซียเป็น Hornet เฉยๆ ไม่มี Super ท่ามกลางการเปลี่ยนยุคของเครื่องบินจากยุคที่สี่มาเป็นยุคที่ห้านะครับ แน่นอนว่ากองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้รับเครื่องบิน stealth อย่าง F สามสิบห้า ในรุ่น B แล้วก็ F สามสิบห้า รุ่น C เหมือนกันนะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดของ F สามสิบห้า ทั้ง B แล้วก็ C นี้ทำให้ประจำการในกองทัพเรือนี่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติเฉพาะตัวที่กองทัพเรือต้องการที่มีอยู่ในตัวของ Super Hornet นั้นไม่มีอยู่ใน F สามสิบห้า ทั้ง B แล้วก็ C ทำให้ Super Hornet ยังมีความสำคัญต่อกองทัพเรือมาก Super Hornet ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินในยุคที่สี่นะครับ แต่ว่าค่า อาร์ ซี เอส หรือว่า Radar Cross Section ต่ำมาก ก็คือตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ยากขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับเครื่องบินในยุคที่สี่ทั่วไป และแน่นอนกองทัพเรือจะรักษามันไว้ น่าสนใจอีกอย่างคือกระบวนการแทรกแซงของ F สามสิบห้า นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ จะเข้ามาในกองทัพเรือได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อกองทัพเรือตั้งโครงการ เอฟ เอ เอ็กซ์ เอช ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นโครงการเครื่องบินใหม่ของกองทัพเรือโดย Boeing ซึ่งกองทัพเรือตั้งจุดมุ่งหมายสำหรับโครงการ เอฟ เอ เอ็กซ์ เอช ไว้ว่าต้องเทียบเท่าหรือว่าดีกว่า Super Hornet โดยไม่สนใจว่าจะเป็น stealth หรือไม่นะครับ แต่ว่าคุณสมบัติของ Super Hornet เนี่ยต้องอยู่ครบในเครื่องบินใหม่นี้นะครับ ห้ามขาดตกบกพร่องไปแม้แต่อย่างเดียว และช่วงนี้กองทัพเรือสหรัฐก็มีการอัปเกรด เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet เนี่ยรอไปก่อนนะครับ รอเครื่องบินใหม่ แล้ว F สามสิบห้า ล่ะครับ และกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาก็ได้รับ เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet บล็อกที่สองแล้วนะครับ ทั้งรุ่นที่นั่งเดียวก็คือรุ่น E แล้วก็รุ่นสองที่นั่งก็คือรุ่น F นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดแล้ว แล้วก็ยังประกาศจะทดสอบ Super Hornet บล็อกที่สามอีกสองเดือนข้างหน้า F/A-18 Super Hornet บล็อกที่ สอง นี้ก็จะมีเรดาร์แบบ อี เอส เอ นะครับ หรือว่า Active Electronically Scan Array ซึ่งเรดาร์ตัวนี้กองทัพอากาศก็ต้องการมากๆครับ นักบินของกองทัพอากาศนี้ต้องการเรดาร์ตัวนี้ไปใส่กับ เอฟ สิบหก แล้วก็ F สิบห้า ที่มีประสิทธิภาพดีอยู่แล้วนะครับ ต้องการเรดาร์ตัวนี้มากกว่า F สามสิบห้า ด้วยซ้ำนะครับ อันดับที่สองนะครับ F/A-18 Super Hornet บล็อกที่ สอง ก็จะมีจอแสดงผลที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น อัปเกรดระบบ Avionics ก็คือระบบการบินของเครื่องบินนั่นเองนะครับ อัปเกรดระบบเซ็นเซอร์ ให้มีการตรวจจับที่ไกลขึ้นดีขึ้น แน่นอนว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศ การคุ้มกันทางอากาศ การบินลาดตระเวนทางอากาศ การเติมน้ำมันกลางอากาศ แล้วก็สนับสนุนทางอากาศ รวมถึงการปราบปรามป้องกันทางอากาศด้วยนะครับ แน่นอนว่าการอัปเกรดต่างๆ จะทำให้น้ำหนักของ Super Hornet เนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน ปอนด์นะครับ หนึ่ง ปอนด์เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า กิโลกรัม เจ็ดพัน ปอนด์เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก แต่ว่าสามารถบินได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือบล็อกที่สองนะครับ แล้วก็กองทัพเรือได้ทำสัญญากับ Boeing ในการอัปเกรด F/A-18 Super Hornet บล็อกที่สาม ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับ เป็นเงิน สี่พัน ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาทสำหรับ Super Hornet บล็อกที่สามนะครับ เจ็ดสิบสอง ลำด้วยกัน ก็ตกลำละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับสำหรับงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Boeing จะทำการทดสอบแล้วก็คาดว่าจะส่งมอบ Super Hornet บล็อกที่ สาม ให้กับกองทัพเรือเร็วๆนี้นะครับ Super Hornet บล็อกที่ สาม ก็จะมีห้องนักบินที่ทันสมัยแบบ Advanced ขั้นสูงทีเดียว น่าจะไปเท่ากับ F สามสิบห้า นะครับ การเชื่อมต่อข้อมูลขั้นสูงด้วย ลดหน้าตัดเรดาร์หรือว่าค่า อาร์ ซี เอส ปกติ Super Hornet ก็จะมีค่า อาร์ ซี เอส ต่ำอยู่แล้วนะครับ ถ้าลดลงมาอีกเนี่ยก็เกือบเป็น Stealth แล้วล่ะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานถึง หมื่น ชั่วโมง การส่งมอบ Super Hornet บล็อกที่ สาม ก็จะส่งมอบเร็วๆนี้ แล้วก็พลาดไม่ได้ครับ ต้องส่งเครื่องบินทดสอบบล็อกที่ สาม ให้กับกองทัพเรือ สอง ลำก่อน เพื่อมาทดสอบในอีก สอง เดือนข้างหน้า และในปีหน้านะครับก็ต้องส่งเครื่องบิน Super Hornet บล็อกที่ สาม ทั้งรุ่น E แล้วก็รุ่น F ยี่สิบสี่ ลำด้วยกันนะครับ และก็มีลูกค้าต่างประเทศด้วยนะครับ ก็คือคูเวต น่าสนใจมากเพราะว่าเพื่อนบ้านของคูเวตเนี่ยก็สั่งทั้ง Eurofighter Typhoon Dassault Rafale ทั้งกาตาร์แล้วก็ซาอุดีด้วยนะครับ ส่วนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยอยากได้ เอฟ สิบหก Viper สหรัฐอเมริกากำลังกล่อม ยู เอ อี ให้ซื้อ F สามสิบห้า อยู่เหมือนกันนะครับ จะได้เป็นประเทศแรกในอ่าวเปอร์เซียที่จะได้ใช้เครื่องบินยุคที่ ห้า เครื่องบิน stealth เครื่องบินล่องหน แต่ว่าดูเหมือน ยู เอ อี จะสงวนท่าทีอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับ Super Hornet ครับ นอกจากเป็นเครื่องบินขับไล่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นด้วย เครื่องบินลาดตระเวนอเนกประสงค์แบบลงตัวนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่น อี เอ หรือว่าเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วย แล้วก็ยังมีการพัฒนาให้เป็นเครื่องบินไร้คนขับด้วยต่อไปในอนาคตนะครับ แม้ความเร็วของ Super Hornet เนี่ยจะไม่หวือหวานะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหก มัคหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่นเก่านะครับ ถือว่าไม่แย่ ถ้าดูจากภารกิจนะครับ พิสัยทำการอยู่ที่ สองพันสาม มร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรในรุ่นเก่าเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มระยะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในรุ่นอัปเกรด ก็จะได้ประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับมาดูพิสัยการรบบ้างอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ในรุ่นเดิมนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพิสัยการบินกับพิสัยการรบไม่เหมือนกัน ถ้าเทียบให้เข้าใจก็พิสัยการบินก็เหมือนขับรถปกตินะครับ จากกรุงเทพพิษณุโลก กรุงเทพเชียงใหม่ ใช้ความเร็วบ้างไปเรื่อยๆนะครับพิสัยการบินนั้นสำหรับเครื่องบินก็จะมีการติดตั้งถังน้ำมันภายนอกหรือว่า drop tank นะครับ ส่วนพิสัยการรบก็เหมือนขับรถในสนามแข่งนะครับ มีการเร่ง การเค้น ความเร็ว ใช้ความเร็ว ความแรง แน่นอนว่าใช้น้ำมันเยอะนะครับ และก็แน่นอนว่าติดตั้งถังน้ำมันเพิ่มเติมหรือว่าถังน้ำมันภายนอกไม่ได้ เพราะว่าจะขาดความคล่องตัวสำหรับเครื่องบินนะครับ มาเลยทำให้พิสัยการบินกับพิสัยการรบเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าเครื่องบินออกไปแล้วต้องรบหรือว่าต้องต่อสู้เนี่ยก็ต้องสลัดถังน้ำมันออกนะครับ ถ้ายังไม่โดนยิงตกก่อนก็ต้องดูน้ำมันเผื่อกลับฐานด้วย ต่อให้รบติดพันขนาดไหนนะครับ ก็ต้องเผื่อน้ำมันกลับฐาน คุณจะจอดข้างทางไม่ได้นะครับ เลยทำให้พิสัยการรบเนี่ยไม่เยอะถ้าเทียบกับพิสัยการบินนะครับ และถ้ารบกลางอากาศไม่ได้ไฟกันนานแน่นอนครับ แค่ ห้า วินาที สิบ วินาที ยืดเยื้อก็ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ สำหรับ Super Hornet นะครับ ด้วยประสิทธิภาพที่มีเนี่ยทำให้กองทัพเรือนี่มั่นใจมาก แล้วก็นำมันไปเป็นอุดมคตินะครับในการสร้างเครื่องบินยุคต่อไป แล้วก็อัปเกรดพัฒนามันให้ดีกว่าเดิมในปัจจุบันด้วย แล้วถามว่า F สามสิบห้า บี กับ F สามสิบห้า ซี ล่ะ แน่นอนว่ามีประโยชน์กับกองทัพเรือในบางภารกิจนะครับ แต่ก็อาจไม่ได้เข้าประจำการเป็นจำนวนมาก และก็ต้องทำงานร่วมกับ F A สิบแปด Super Hornet แต่ก็ไม่ได้เป็นเครื่องบินหลักแน่นอนครับ ต้องรอดูโครงการ เอฟ เอ เอช เอช นะครับว่าจะเจ๋งแค่ไหน กองทัพเรือจะทิ้ง F สามสิบห้า ซี หรือไม่ ต้องรอดูครับ ส่วน F สามสิบห้า บี ซึ่งขึ้นลงแนวดิ่งเนี่ย แอดมินเห็นว่ายังมีประโยชน์กับกองทัพเรือพอสมควรนะครับสำหรับกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกากับกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกานั้นมีแนวคิดค่อนข้างต่างกันนะครับ แล้วก็กองทัพเรือของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นเอกเทศพอสมควร ใหญ่มี power เป็นเบอร์หนึ่งก็ว่าได้นะครับ ต่างจากหลายประเทศนะครับที่กองทัพบกเนี่ยจะมีอิทธิพลมากกว่ากองทัพอื่นๆ อย่างเช่นจีนแล้วก็รัสเซียนะ